คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
จุงกะพี่นางนะครับ โอ้ย
ได้ยินไหมคะในครู
อ่าได้ยินได้ยินนะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพี่นาง อ่ะนะครับ
จ้าโค้งสุดท้าย
เอาพรุ่งนี้วันที่สิบหกต้นนี่
พรุ่งนี้สิบหกค่ะ
โอ้เมษาด้วยวันที่สิบหกด้วยพรุ่งนี้ก็ เตรียมเตรียมอ๋อยุงก็เยอะเนาะ
เล่าความฝันเลยเนาะ
ครับเล่าความฝันเลยพี่นางฝันว่าไงบ้างเนาะรีบด่วนเลยเดี๋ยวไม่ทัน
เอาตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะรอบแรกเลย
จ้ะ
ก็ว่านั่งสมาธิค่ะ เห็นเคยจึง ก็เห็นเท้ากิเจนดอย
อืม
เราก็ตีเลขไว้ว่าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
จ้ะ ทีนี้ก็ฝัน ก็ฝันว่าก่อนที่ปู่จะมาเนาะนั่นแหละ ก็ว่าตัวเองนอน
ครับ
และทีนี้นอนอยู่ก็ยายกีก็ออกมา แต่ว่าก่อนที่ยายจะออกมานะฝันว่ามีคนแบบ เราไปขายลอตเตอรี่อย่างนี้แบบมีคนด่ามีคนว่านะทีนี้ยายเขาก็เลย
อืม
พอนั่นเสร็จก็มองเห็นยายยายออกมาตรงนี้ยายก็มาผูกแขนให้จองได้
จ้ะ
ก็ตีเลขไว้หนึ่งเจ็ดห้าอีก
อืม
แต่ แต่สองศูนย์เนี่ย คือฝันนั่งสมาธิเห็นแมลงแมลงที่ว่า
อืม
สองตัวนะกีกีไปอยู่บนจานข้าวที่เราเคยเอามาไหว้พ่อปู่นะเป็นจานอ่ะ
ครับ อืม
ก็เลย กันไว้ว่าเจ็ดสองศูนย์ก็ให้ห้อยลงมา ทีนี้เนี่ยชุดชุดเนี้ย หลังหลังจากหลังจากฝันเห็นไหมจ๊ะกีมาจองได้เนาะ ทีนี้ก็ ฝันเห็นไหมจ๊ะคนเดิมอีกนะ
ฟันสองรอบเลย
เห็นยายนั้นเห็น
มาจองมาผูกแขนอีก
ไม่แต่เห็นยายเห็นยายอยู่ตรงเนี้ย ยายยายที่ว่าสวยอ่ะ ก็เลยทีนี้ได้คุยกับยาย และทีนี้เอาจ้าด้วย
อืม
ก็ก็เซลเอาจ้าว่าอืมเอาจ้า เอาจ้าคือยายเขมรนะพูดเขมรก่อน้เนาะ
โอ ครับ
ว่าไอเซลเอาจ้าทางเอาจ้าบานไม่จ้าละอ้อน้องห่วงไม่จ้าคือยายอ่ะเขาสวย
อืม
ยายกี
อืม
คือยายก็จริงแต่ยายสวยมากนะก็เลยเลย้เซลเอาจ้ายายคนเดิม
โอ
ก็ เจ็ดห้าเจ็ดสองก็ได้คือสองเจ็ดห้าก็ได้นี่แหละ แต่แต่ตรงเนี้ย ฝันเห็นปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลฝัน
ฟันตอนไหนฟันเป็นปลาไหล
ก็หลังที่ว่าฝันฝันเห็นเอาจ้ากับแม่จ้าแล้วนะ
อืมอืมอืมครับ
หลังจากนั้นก็ฝันเห็นปลาไหล อยู่ตรงตรงที่นอนตรงนั้นน่ะ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ก่อไฟแล้ว ก็ไปก่อไฟข้างล่าง ให้ปู่ข้างล่าง
โอ้
ก็ฝันเห็นปลาไหลอยู่ตรงร่องน้ำกีเลื้อยตามร่องน้ำอ่ะ แล้วเขาก็เลื้อยขึ้นมา แล้วทีนี้เขาก็ชูคอขึ้นมาปลาไหลตัวใหญ่มากครู
โอ้เป็น
ปลาไหลเป็นแบบว่าอายุพันปีเลยนะ เพราะว่าเขาชูคอขึ้นมาเขาแบบกีมีงอนมีอะไร
ไม่ใช่พญานาคพญานาคอ่ะ
ไม่แต่ในฝันนั้นเห็นในฝันเห็นปลาไหล ไม่ได้เห็นพญานาค
พญานาคอ๋อเป็นปลาไหล
ปลาไหลแบบอายุพันปีอ่ะครูแบบว่ากีมีหูมีอะไรแบบ
อ๋อไม่
แบบกีพอกโมไปได้นะเหมือนเขาผุดขึ้นมาน่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาผุดขึ้นมาเขาก็ชูหัวขึ้นมา แล้วพี่เนงก็เหมือนจะไปเด็ดอะไรออกจากหูเขา
อืม
หูหูปลาไหล
โอ้
คือ ก็ยังว่าเจ็ดห้าเองตัวนี้
ทำไมเราตีเป็นเจ็ดห้าปลาไหล
ก็ คือพี่เนงเขาไปจับหู
จำหูอ๋อหกกับ่ห้า
แต แต่ตัวนี้ตีเป็นห้าแปดหนึ่งนี่คือกีชูหัวขึ้นมาไง ตีเป็นแปดหนึ่งเพราะปลาไหลหนึ่งตัว กลัวมันจะมา มากลับอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
เพราะว่าฝันคือรวมๆแล้วฝันเห็นไหมจ๊ะคนเดิมอย่างนี้นะกลัวจะเป็นเลขเดิมด้วย อันนี้เก้าแปดหนึ่งนี่ก็คือกีชูชูหัวชูคอนะขึ้น อันนี้ฝันเห็นปลาไหล
อืม
ปลาไหลแบบอายุพันปี แต่ตัวเจ็ดเก้านี้คือ ที่ว่าเขาเก็บเห็ดประสตะเกียมนะ
อืม
นั่นแหละก็ถ้าเลขสามตัวก็จะเป็นสามเจ็ดเก้าก็ได้เพราะว่าบ้านบ้านคนที่เขาเก็บเก็บเห็ดมาน่ะเขาเป็นปราสาทอยู่ข้างบน ไม่ได้เขียนเนาะ
โอ้เป็น เลขอะไรนะ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ถ้าว่า อันนี้เลขเลขที่ฝันเห็นเห็นเห็ด
อ๋อ
ก็ ฝันเยอะแต่ว่าอันนี้คือเลขเลขนี้คือฝันเห็น ปลาไหล อ๋อล่าสุดลืม เมื่อคืน ฝันเห็นปู่คำแสน
ฝันในภูมิเซนดีแล้วอืม
จ้ะ ฝันเห็นปู่เข้ามาทำพิธีขอโชค ขอลาภ
ครับ
ปู่นั่งตรงหน้าหน้าหน้าปู่ตรงนั้นแต่ตัวเองอ่ะนั่งอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
ก็คือปู่อยู่หนึ่งที่แต่ตรงนี้จะเป็นพญานาคนะช่วงตรงนี้ ที่สร้างเป็นพญานาค
ตรงไหนตรง
เนี่ยแถวๆตรงเนี้ย
โอ
คือในความฝันนะ
้
ปู่นั่งตรงนู้นตัวเองอ่ะนั่งอยู่บนหินแล้วนั่งไหว้ ก็เลยตีเป็นห้าแปดหนึ่งคืออันด้วยกันอะเลขเลขฝันแล้วก็ตีเป็นเลขเดิม
เลขเดิมหมดเลยอืม
เพราะว่าฝัน ปู่ก็แปด แล้วทีนี้นั่งอยู่บนหินปู่ก็นั่งอยู่บนหินทางนี้ก็นั่งอยู่บนหิน แล้วก็มีผู้หญิงอ่ะเขากิบเบสตนอดนะช่วงทำพิธีมีคนมาเก็บไอ้นี่ก็เลยเอาเลขหนึ่งใส่
อืม
ก็เก้าแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งชอบอยู่แค่นี้
ชอบอยู่แค่นี้
จ้ะ
เลขก็มีไม่กี่หางเอง ที่ชอบ
ก็ถ้าใครชอบหนึ่งก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเพราะหนึ่งแปดออกแล้ว
อืม
หนึ่งเก้าเพราะว่าเห็นเขา คือหนึ่งยังอยู่อ่ะครู
หนึ่งยังอยู่อ๋อ
หนึ่งยังอยู่ หนึ่งยังอยู่เพราะว่าฝันอย่างนี้คือมีหนึ่งแน่นอนเพราะว่าปลาไหลนี้ก็คือกีเลื้อยตามร่องน้ำ
ครับ
แล้วเมื่อคืนก็นั่นแหละฝันเห็นปูแล้วก็มีคนเข้ามาเก็บ ตะนอนนะจะมาเก็บอะไร
ต้นโนต้นตาลตอน
คือมันสูงอ่ะมันต้องมีหนึ่ง
อืม
ก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดตอนนี้มันเป็นเลขดังก็ให้ไปเป็นหนึ่งเก้าแทน
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
หนึ่งเก้าก็เป็นแปดหนึ่งเก้าหรือว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเพราะว่าตอนนี้เลขนี้ดังมันดังมาก ไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออก แต่ใจ
เลขไหนดังสุด
เจ็ดห้า
โอ
เจ็ด้ห้าดังสุด แต่ใจตัวเองน่ะฝันยังไงก็ยังเป็นเจ็ดห้าก็ยังชอบ แต่ว่าก็ถ้ามันดังมากๆกลัวไม่ออก
ครับ
จ้ะก็ให้ไปเป็นหนึ่งเก้า ก็ให้เป็นเจ็ดแปดเจ็ดแปดก็ได้จ้ะ หรือว่าเจ็ดเก้าก็ได้เลขสูง
ครับ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่นางเนาะ
โค้งสุดท้าย
ก็ มีความฝันอีกไหมเนี่ยตอนเช้า
<laughs>
ก็
ไม่รู้ว่าตัวเองจะแอบมีหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า
จะเอฟมีหรือเปล่า
เมื่อคืนคือเรื่องของเรื่องอ่ะแม่ค้ากรีดยางด้วยทีนี้เวลามันจะฝันมันก็ตื่นมาก่อนไงแต่วันนี้คือมันจะนอนทั้งคืน
ครับ อืม
ก็คือต้องรอดูถ้าว่าฝันดีๆก็เดี๋ยวจะโทรฟันธงให้
โทรฟันธงเนี่ยให้ครั้งหนึ่งเหรอ
จ้ะแต่ถ้า คือถ้าเงียบนี่คือเหมือนเดิม
ครับแล้วก็แชทไว้ในในในนั่นด้วยก็ได้บอกเลขในใน
จ้ะ
ไลน์ก็ได้
ได้
ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้ถ้าว่าปกติเพราะว่าคือมันมันนอนไม่อิ่มไงมันไม่ได้นอนไงก็เลย นั่นแหละก็เดี๋ยวดูคืนนี้คืนนี้นอนอิ่มๆก็เดี๋ยวจะบอกถ้าว่ายังไงบอกครูอีกรอบ
ครับอ่าตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะตอนนี้กระท่อมก็ยังยังทำอยู่เนาะพี่นางเนาะจะเสร็จแล้ว
จ้ะ
แต่เหลือแต่มุงหลังคาเพราะว่าช่างเขาติดวันสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
อ่าให้ดูนิดนึงเนาะก็คือ นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จจริงๆเนาะพี่นาง
อยากเสร็จจะได้
พี่นางมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ เพราะว่า เอฟ ซี รู้สึกว่าชอบพี่นางแล้วก็ติดตามเยอะเลยนะครับ
ก็
ให้กำลังใจพี่นางเยอะมาก
ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็ ติดตามจนแม่ค้าน่ะเครียดเลยเพราะว่ากลัวได้เลขไม่ตรง <laughs> ยังไงก็
ไม่
ไม่ต้องเยอะนะคะงวดนี้เพราะว่าแม่ค้านอนไม่อิ่มทางนี้นอนไม่ค่อยอิ่มนะกรีดยางด้วยจ้ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
อืม
ผิดถูกก็อย่าว่ากันค่ะ
เป็น ผิดถูกก็จะว่ากันเนาะเป็นแค่แนวทาง
จ้ะ ก็แต่ว่าชอบคือถ้าเลขสามสี่ตัวก็มีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นเก้า
อ๋อ
จ้ะ
ก็อย่างที่จับคู่ให้เนาะ
ชอบ จับคู่ใช่ไหมคะก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนเพราะว่าถ้าจับตัวนี้มันก็จะมาตัวโน้นอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ไปทำเอาเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมคือ
ทำยังไงก็ได้ทำให้ถูกค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้ฝันดีๆเดี๋ยวจะบอกค่ะ
ทำไม่ถูกเนาะแต่ชอบ อืม เดี๋ยวจะบอกเนาะ
ก็ ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ ก็จะทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
อ๋อทำหน้าที่คืออันนี้จะกรีดยางด้วย
<laughs> นอนให้หลับฝันให้ดีก็จะบอกต่อเหมือนเดิม ค่ะ
ครับก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ
ทำกระท่อมด้วยแล้วก็พี่นางก็กรีดยางด้วยเปิดหน้ายางใหม่แล้วก็ขายเลขด้วย
ทำทำกระท่อมอยู่เนาะ เห็น ก็เห็นว่า
แต่
ก่อนที่จะ ได้รูปมาหลวงปู่จะมาอยู่นี่ก็ฝันมาก่อนแล้วใช่ไหมว่าหลวงปู่จะมาอยู่ที่นี่
ใช่ฝัน ก็ฝันนะฝันนั่นแหละฝันที่ว่าฝันเห็นทหารเห็นอะไรเข้ามานะเห็นไหมก็ก็มาจริงๆจ้ะก็ก็ว่าฝันดี
มาช่วยรื้อด้วย อืมก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงด้วย
แต่ เห็นเออลืมเนาะ
ครับฝันเห็นหลวงปู่สวงยังไงฮะตอนนั้น
ก็ หลวงปู่สวงก็ฝันเห็นที่ว่าที่ว่าเราไลฟ์สดกันแล้วอีกหนึ่งคืนนั้นก็ฝันเห็นหลวงปู่เขามานั่งอยู่ตรงกองไฟ
ครับ
เขามาดูพวกเราไลฟ์สด <laughs> เอาเงิน
อ๋อหลวงปู่มามองดูเลย
มามองดูมานั่งดูเลยค่ะมา
อ๋อหลวง
มานั่งอยู่ข้าง
แต่ตอนตอนที่เราไลฟ์สดก็ได้ยินเสียงด้วยเนาะ
ๆใช่ค่ะ
เสียงเสียงอะไรนะเสียง
เป็นเสียง
เหมือน
มันไม่ใช่มันเหมือนคนพูดอะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือน เหมือนเขารู้อะรับรู้
ว่าเราเอาหาปัจจัยมาที่จะสร้างตรงนี้เหมือนเขาจะรับรู้เนาะ
จ้ะ ก็เนี่ย ตรงเนี้ยที่ตรงที่เราก่อไฟกันนั่งนะวันนั้นเนาะก็ฝันเห็นหลวงปู่ลงมานั่งที่ตรงนั้นแหละ
อืม
ที่เรากำลังก่อไฟกัน
แล้วก็
ฝันเห็นหลวงปู่มา
แล้วก็ตรงที่เราจะทำกระท่อมให้หลวงปู่ด้วย
จ้ะ
แล้วก็รูปหลวงปู่จะอยู่ตรงนั้นด้วยพอดีเนาะที่กองไฟเนาะ
ค่ะเห็นพี่บุญช่วยว่าจะไว้ตรงนั้นก็เลยว่า ท่านคงจะอยู่จะอยู่ตรงนั้นมั้ง
ครับท่านอยากอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อืมอันนี้คือความฝันเนาะคุณผู้ชม
ก็ท่านก็คงจะให้เราสร้างแหละถึงว่าให้เราได้บอกเลขบอกหวยเขาเพราะว่า อย่างงวดก่อนนู้นที่ฝันที่ว่าตัวเองพอเหนื่อยๆเพลียๆตัวเองก็ว่าโอ๊ยจะไปบอกหวยเขาไหมก็ยังฝันว่า นายช่างยังโชคดีที่ยังได้หุงข้าวให้เขากิน
อืม
เขาก็ให้กำลังใจเรามาตลอดปู่จะให้ตลอด
อืม จะจะเลิกบอกเลขเขาก็บอกให้กำลังใจตลอดเนาะ
เขาบอกว่า ก็เราก็เหนื่อยๆเครียดๆเนาะหลายอย่างเนาะอันนั้นอันนี้บ้างเงี้ยครูจ้ะ
ครับ ตอนนี้ตอนนี้หายเครียดแล้วแต่ถ้า
หายแล้วค่ะตอนนี้ทุกวันนี้คือสบายใจเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ทำงานหากินธรรมดา ก็ภาวนาแต่ว่าให้นอนหลับให้ฝันดีได้บอกเลขบอกหวยเขา บางทีไม่มีเลขบอกก็ยังเครียดเลย <laughs> ต้องฝันค่ะมันเป็นเลขฝันมันไม่ใช่เลขแบบ
เพราะต้องฝันก่อน คำนวณ
ไม่ใช่ค่ะเราเราฝันแล้วเราก็ตีเป็นเลขเอาค่ะ ตีเอา
อืม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาคำนวณสูตรมันยากเนาะความฝันนี่ยากแต่ถ้าคำนวณ
จ้ะอันนี้ ฝันแล้วเราก็เอาตัวตัวความฝันมาตีเป็นเลขเอาค่ะ
อืม
จ้ะ
ครับแล้วก็พี่นางก็ไปถามที่ขายลอตเตอรี่ก็บอกไม่ได้ด้วยเนาะส่วนใหญ่จะไม่บอก
คือ
บอกมันจะเคลื่อนบอก
มันมันพูดพูดยังไงไม่รู้เวลาเราไปพูดตรงนั้นมันเวลาพูดอ่ะมันจะสั่นแล้วก็ขนลุก คือเหมือนเขาไม่ให้เราพูด คือเราพูดได้เราพูดแค่ตรงนี้อยู่ที่ที่ตรงนี้ค่ะ
อืม เพราะว่ามาที่นี่ก็ต้องจุดธูป
ต้องขอทุกครั้งเลยค่ะก็ยัง
กี่ที่สิบเจ็ดเอ้ยสิบ สิบหกเอ้ยสิบสิบเอ็ดที่
สิบเอ็ดที่
สิบเอ็ดที่ด้วยกัน
แต่พี่นางไม่ถึงหรอกพี่แนงเขาจุดได้อยู่แต่นี่ได้สามที่
สามที่
เพราะว่าถ้าเดินจุดจริงๆมันก็นานเนาะเพราะว่าเราเข้ามาเย็นเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
ออกสาม กับจะมืดก่อนถ่ายทำเนาะ
ค่ะ ก็บอกหลวงปู่ข้างล่างบอกตายายแล้วก็บอกข้างบนว่า
อืม
ก็การขอก็ไม่ได้ขออะไรเยอะว่าเขามาถ่ายทำเอาเลขเอาหวยนะเลขที่พูดไปแล้วบอกไปแล้วขอให้เป็นเลขถูกเลขตรงอย่างเดียว ขอให้เข้าขอให้คนซื้อถูกด้วยนะไม่ใช่ว่านั่นอย่างเดียวก็คือ คนที่เขาไปซื้อตามก็ขอให้เขาได้เงินว่าอย่างนี้ก็อวยพรให้ทุกครั้งบอกทุกครั้ง
ครับอ่ะโชว์เลขนิดนึงพี่นางอ่ะคนที่จบแล้วอ่ะโอเคนะอ่ะสรุปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขพี่นางแคปหน้าจอเอาเลยนะครับประมาณนี้
จ้ะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดดังมากก็ถ้ามันดึงเจ็ดมันดังแล้วก็เอาเป็นสองก็ได้เพราะว่าฝันเห็นตายายสองคนด้วย
เนาะ หนึ่งเจ็ด ครับ จ้า
หนึ่งเจ็ดห้ามันมันดังมากแล้วก็เอาเป็นสองแล้วก็แปดก็ได้
จ้า
จ้ะ
อ่ะโอเคครับสุดท้ายพี่นางก็มีอะไรก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี อวยพร เอฟ ซี นิดนึงเนาะก็จบแล้วอ่ะ
จ้ะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมตลอดให้กำลังใจมาเรื่อยๆทุกคนเนาะแล้วก็ที่โอนเงินมาทำกระท่อม ก็ ปีใหม่สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆเหมือนเดิม ให้
เนาะนะครับอาลำลากันไปครับผมอาสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ